คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เวลาไปคุยงานหรือไปทำอะไรสักอย่าง แล้วมีเหตุที่ต้องคำนวณตัวเลข หรือแบบจดอะไรบางอย่างขึ้นมา แต่บางทีในกระเป๋าเราก็ลืมพกกระดาษเศษมา หรือปากกามาสักแท่งหนึ่ง หรือบางทีเราก็ตั้งใจไม่พกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าบางทีพกเศษกระดาษเยอะมันก็ดูหนักกระเป๋าไปหน่อย แล้วก็ยุ่งยากมากๆเลย นี่เลยมีตัวช่วยในดีมาแนะนำนะคะ ก็คือเครื่องคิดเลขแบบพับได้มาพร้อมกับแท็บเล็ตสำหรับการเขียน มันจะสามารถเขียนแล้วก็ลบได้คำนวณได้ โอ้โห ใช้งานแบบดีงามมากเลยนะคะ นี่มีปากกาพกไว้แบบนี้พกพาก็ง่าย ถึงเวลาอยากคำนวณก็แค่เปิดออกมา แล้วก็กดเครื่องคิดเลข มีกระดาษจดข้างๆเล็กๆ มีแท็บเล็ตให้เขียน เขียนแล้วก็ลบออก แล้วก็เขียนใหม่คำนวณ แล้วก็เก็บใส่กระเป๋า โอ้ยพกพาง่ายมากๆ แล้วก็ดูเท่ด้วยค่ะ เวลาคุยงานก็ดูเป็นมืออาชีพด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถสอบถามหรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะคะ